สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิม เช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกเชียร์หลายรายการเลยครับ หนึ่งคู่หนึ่งรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นัดที่ 17 คู่ระหว่างแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้เราฟังเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะครับ ภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่ ผลงานล่าสุดบุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-3 ในเกมลีก ส่วนตารางคะแนนในลีกอยู่อันดับ 3 เก็บ 33 คะแนน สถิติ5นัดหลังสุด ชนะ 5 นัดรวด ทางฝั่งทีมเยือนแมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริม ผลงานล่าสุดเปิดบ้านเสมอบอร์นมัธ 4-4 ในเกมลีก ส่วนตารางคะแนนในลีกอยู่อันดับ 7 มี 26 คะแนน สถิติ 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านแอสตันวิลล่ามาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าส่งโอลีวัตกิน เติมเกมรุกด้วยมอร์แกนโรเจอร์ ยูริเตลมัน จอห์นแม็กกิน คุมเกมเลนกลางวาง อามาดูโอนาน่าจับคู่กับบูบาก้ากามาร่า คู่เซนเตอร์ วิกตอร์ยินเลเลิฟ ประสานงานร่วมกับแอชลีย์คอนซา แบ็กซ้าย เอียนมัตเซน แบ็กขวา แมตติแคส ผู้สามตัวก็จะเป็นมาโกบิชอต ทางด้านทีมเยือนแมนยูมาในระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าส่งเบนจามินเชสโก เติมเกมรุกด้วยเมสันเมาท์ บอติอุสกุนยา มิดฟิลด์กลางวางบูโน่เฟรนันเดส ประสานงานร่วมกับคอบบี้ไมนู วิงแบ็กซ้าย ลุคชอ วิงแบ็กขวา ดาโล แผงหลัง 3 คนส่งลิซันโดมาติเนส เอเดน เฮฟเวน เลนี่โยโร ผู้สามตัวก็จะเป็นเซนเนอร์ ลาเมน คู่นี้ก่อนเกมเขาให้แอสตันเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน แมนยูเปิดบ้านเอาชนะ 2-0 ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เจอกัน แมนยูชนะ 4 เสมอกัน 1 ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่าแอสตันวิลล่าฟอร์มยอดเยี่ยมมาก ชนะมา 9 นัดติดในทุกรายการ เกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วย มาเจอกับแมนยูที่ช่วงหลังเสียประตูง่าย แถมนักเตะตัวหลักต้องไปเข้าแคมป์ทีมชาติ อย่างไรก็ตาม ยังมองว่าทีมเยือน มีดีพอที่จะไม่แพ้ในเกมนี้ สกอร์ที่คาด แมนยูบุกเสมอ 1-1 หรือเฉือนชนะ 0-1 อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ